เอาล่ะพี่ซีตอนนี้เราก็กลับกันไปแล้วนะพี่นะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Pacify Pacify นี่โหมดใหม่ก็คือโหมดป่าที่เรารอคอยกันมานานนะพี่นะเพราะว่ามันบอกจะอัปเดตมานานแล้วแล้วก็ในวันนี้มันก็อัปเดตแล้วก็ปล่อยมาให้เราเล่นไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ในตอนหน้าเข้าเกมนี่มีผีออกมาด้วยนะฟ้าผ่าแล้วก็มีผีออกมาเขาไม่รู้มันจะทำมาทำไมก็ไม่รู้นะโอเคก็ไหนๆก็วันนี้นี่มากันสองคนเลยเบเกตไม่มีนะได้ข่าวช่วงนี้มีเบเกตกล้ามใหญ่ไงพอเล่นเกมผีเล่นกล้ามใหญ่เดี๋ยวดูว่าพวกพี่ใหญ่กว่า
คอยดูคอยดู
เดี๋ยวค่อยดูไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยนี่ไงเริ่ม session เลย
โอ้มาเลยไม่เกิดอะไรเลย
โอเคหลักการของเกมนี้ก็คือเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เราทำให้มันอ่อนแอเว้ยแล้วก็พาตัวเธอกลับมา โอ้โหสภาพเหี้ยมาก โอ้ มีดอกไม้อยู่ตรงนี้ด้วย
เราต้องเล่นเหมือนเดิมใช่ไหมเอาของมาเผาเหมือนเดิมปะ
ไม่ใช่ เผาอะไร ไม่รู้กูไม่รู้
เอาไม่ใช่แบบเดิมเหรอแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
กูกด E แล้วบอกว่านั่นมันกำจัดได้ยากเกินไปมันมีภาษาไทยด้วยนะโอ้โหบ้านเหี้ยมากครับบอกตรงๆ
โอ้โห
<laughs> ตรงตามสูตรเป๊ะ <laughs> แจสกรรมจำสแก
โอ้ เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ไอ้บูม
ก่อนเหี้ยเลยพี่
เดี๋ยวบูม
อะไร
เราต้องกล้ามใหญ่ใช่ไหมวันเนี้ย
ใช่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 เราต้องกล้ามใหญ่
โอเคเราจะวิ่งไปหามันเลยไป
ไม่มีอะไรเปล่า
เสียงมันอยู่ข้างบนเสียงมันอยู่ไม่มีอะไรหรอกเสียงอยู่ข้างบน
เฮ้ย
ไปเงาอะไรวะ
เงาเหี้ยอะไรวะไม่ใช่เงาเราหรอกไม่ใช่เงาเรา
เฮ้ยนี่เงาอ่ะดูดิ
มันเป็นคนอยู่บนโต๊ะอาหารน่ะ
เงาอีกแล้ว ไป กูกล้ามใหญ่กูกล้ามใหญ่ไหน
<laughs> เราไม่ต้องเล่นให้ผ่านก็ได้มั้งพี่
แค่สำรวจบ้านให้จบแล้วก็จบเลยไง
เฮ้ยเชี่ยไอ้แม่มึงไอ้สัตว์นี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกมมันเงียบแบบเงียบไม่มีเสียงอะไรเลยอะ
เฮ้ย
อะไร
มันขยับเองอะเมื่อกี้ ของเล่นอะ
จริงอะ
Toy Story เมื่อกี้
กูไม่เชื่อ
ไอ้จังหวะที่เราหันมาแล้วกูแบบรีบหันกลับมาแบบรวดเร็วมันขยับอะ
ไอ้เหี้ยมึงโกหกไอ้เหี้ยนี่
ไม่ได้โกหกกูจะโกหกกูทำไมเรื่องอย่างงี้เนี่ยขยับเองอีกแล้ว
ฮะ
ลูกบอลกับขาเนี่ย
ฮึบ ไอ้เหี้ยพี่มึงโกหกงี้จุ๊บแบบ
ไป ข้างหลังข้างหลัง
อะไร
เมื่อกี้มันมีอะไรขยับ
โอ้โหภาพโคตรเหี้ยเลย เหี้ยมากๆอ่ะพี่นำดิ
ไอ้ผมดูดิมันโกรธมากเลยผีโกรธเราอยู่เฮ้ย
อะไร เหี้ยอะไร
มันอยู่ไปแล้วเฮ้ยออกเก้าอี้บุ้ม
เก้าอี้มัน
เก้าอี้ขยับเอง
ใช่แล้วไม่ขยับเองได้จริงๆด้วย Toy Story
เฮ้ยมันโกรธเราอยู่บุ้ม เห็นไหมเห็นหน้าไหม
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
เฮียเฮียเฮียเฮ้ย
ไอ้เหี้ยพี่มันอยู่ไหน ไอ้เหี้ยพี่
อยู่นี่กูอยู่นี่อยู่นี่
ไอ้ ไป ประตูเปิดเองประตูเปิดเองไอ้พี่กูเข้ามาในห้องนะ
กูมันมาในรูปแบบของวิญญาณเว้ยคนเนี้ย มันไม่มีรูปแบบทางกายภาพเลยตอนเนี้ยวิญญาณล้วนๆเลย
ไปเดินเลยเดินเลยเดิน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  ไม่กลัวไม่กลัวกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่ไม่กลัวกล้ามใหญ่ว้ายเหี้ย มันต้องมีอะไรแถวๆนี้ปะ
โว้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 
แหมเก้าอี้นี่มันก็เลื่อนจังเลยวะ เสียงประตูนี่มันเหี้ยจริงๆว่าจะต้องการจาระบีนะ
Maybe there is a tool that can
โอ้
บางทีอาจจะมีเครื่องมือที่สามารถช่วยคุณรวบรวมสิ่งที่ต้องการได้ นี่อะไรอ่ะ
มันจึงกำจัดยากเกินไป
ว่าจะเป็นพวกต้นไม้รากไม้นี่แหละพี่ที่แบบว่าให้เรากำจัดอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่นี่
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ลองเก็บดู
กรรไกรใช้สำหรับในสวนเอาไว้ตัดนี่ป่ะตัดเชี่ยนี่ป่ะ
เฮ้ยตัดต้นไม้วะ
เฮ้ยนี่ไงตัดดอกกุหลาบได้แล้ว
เออ แล้วเอาไปไหนอะ
แล้วก็ตัดไอ้ก้านไม้รูปคนป่ะเมื่อกี้ไอ้รากรูปคนอ่ะ
เออมาดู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 
ไอ้ดูรากไม้รูปคนดินี่ไง ตัดแม่งเลยนี่ไงโดน ตัดเลย
อาจจะต้องใช้คู่กันป่ะดอกไม้กับรากไม้รูปคนอ่ะ
รากไม้
ทำพิธีอะไรสักอย่างวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พวกวิ่งเอามาหามึง เงาเป็นมุมแมงมุม
พี่มึงเดินไปโดนดิ
ไหน
เนี่ยเงาอยู่ตรงหน้ากูเนี่ย เนี่ยอยู่ตรงหน้ากูเลยเนี่ย
มันไม่ได้ตามกู เฮ้ย
ไอ้มาตามกูมาตามกู
มาตามมึงมาตามมึง
ไอ้เหี้ยมาตามกูกูตาย
ไอ้ ตายเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยพวกกูกูตาย
มันตายเลย
ไอ้กูล้มเฉยๆกูล้มเฉยๆนี่ตัดกิ่งไม้เลยโอ้มาตัดแล้วเราต้องรีบหนีไหมพี่เราต้องรีบหนี
โอ้มันเอาคืนเอาคืน เนี่ย
มันจะมีผีเฝ้ากิ่งไม้อยู่
อ๋อ แล้วจะไปไหนอ่ะ
Has to be an area
ต้องมีพื้นที่ที่
cast her
แม่มดใช้ไล่เวทมนต์ของเธอ
โอ้โอ้โอ้
ก็คือตรงนั้นเปล่าวะตรงนี้เปล่าวะที่เราเดินผ่านมา
ไอ้แท่นน่ะไอ้แท่นน่ะเอาไปวางดิ
ต้องไปตรงนี้แหละเนี่ยแท่นสำหรับบูชาแม่มด นี่ไงนี่ไงกด
กดวางเลย
G กด V กด 1 2 3 4ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่เสียงมันมาแล้วบุ้ม มันมาแล้ว
<laughs> เฮ้ย I am Groot นี่ มันเอาคืนไปแล้ว
เราคืนเราคืน
กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้โว้โว้โว้
โยโยโยพี่นี่มีอีกอันหนึ่งพี่เอาไปดิกรรไกร
โอเคโอ้กูได้ตัดละ
นั่นแหละได้กรรไกรแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ลูกหมา
ต้องใช้กุญแจประตูใหญ่
เฮ้ยนี่กูมี
อุ้ยมา อ๋อ ไปเอามาจากไหนแล้วน่ะ
กูมาจากในบ้านหมาน้อย โอ้ยหาง
เฮ้ย นี่ไงตัดหางเลย
อันตรายมาก
โอ้ยเฮียมึงจะเอียดอาร์ตอะไรนักหนาเนี่ย
<laughs>
ฮะอะไรอะไร เอ้ย โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
ใช่ไหม
โอ้โอ้
ใช่อย่างที่คิดไหมเฮ้ย
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยมาแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียง Enderman ไหม โย
เออโอ้
โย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  โยโย
ใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
มันหันมา
มันหันปะ
เออมันหัน ว่าซับดู หันมามองด้วย โอ้นี่ที่ใช้ทำพิธี
โอ้ โห
โอ้ที่ใช้ทำพิธีอยู่ตรงนี้ อย่าเพิ่มความเร็วทำให้ว่องไวดุจสายลมโอ้
ว้าวโอ้ยตัวเบา
โอ้ย
เบามาก
อย่านะอย่าหันมานะ
ดีที่ทำพิธี
โอ้
ต้องการส่วนผสมเพิ่มเติม
คุณต้องการส่วนผสมเพิ่มเติมต้องการอะไรอ่ะ
อ๋อต้องตุ๊กตามาแขวนมาใส่นี่เนี่ยไม่มีอะไรใช้แทงต้องเอาตุ๊กตามาแทงแน่
ต้องเอาตุ๊กตามาแทงเหรอแล้วเราจะเอาตุ๊กตาไปได้ไงก็คือต้องไปเอาจากบนบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วหนีเงามา
อ๋อไอ้ตุ๊กตาไอ้เชี่ยตุ๊กตาไม้ใช่ป่ะ
เออ
ฮึบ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 ลากไม้อยู่ไหน เราต้องการรากแบนเดดโอเค
นั่นแหละ นั่นแหละตรงนั้นแหละ ตัดเลย
ไปเลยพี่ไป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 
วิ่ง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 
เราจะได้ลากแมนเดกลงมาแล้วเราก็ต้องเข้าไปยังห้องครัวใช่ไหมนี่ทางนี้แล้วก็ลงมาคุณรู้สึกปกติโอเคเอาละได้เวลาแล้วกูจะเสียบแทงมันเข้าไป เจ้ากิ่งไม้เอ้ยจงตายซะเอาไม่มีอะไรใช้แทงอะเฮ้ย
โอ้
โอ้
โห
ย โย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 
ไม้ตุ๊กตาเสก นี่กูแทงหน้าละ
เฮ้ย สี่คน
ว้าวว้าวว้าวเงา
It looks like you weakened the witch. Keep doing that.
แม่งเอ้ย
โอเคตอนนี้เราไปปลุกมันขึ้นมาแล้ว ปลุกขึ้นมาโดยตั้งใจ พระเจ้าช่วย แม่หมดลายไม่โอนได้
แต่เราก็ต้องใช้ดอกไม้ด้วยปะหรือไม่ได้ใช้
ใช่เราต้องใช้ ทุกอย่างเหมือนเมื่อกี้อะทั้งหมดเลยเว้ย
เมื่อกี้กูดอกไม้กูเสียไปแล้วอ่ะ
อ๋อคุณยังมีดอกไม้อยู่เพราะมึงเป็นคนใส่มันเข้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่กูเป็นคนใส่เมื่อกี้ก็แทงพร้อมดอกไม้เลย
คุณรู้สึกโปร่งใสคืออะไรวะ
หายตัวเลยบูมเฮ้ยมึงหายไปแล้ว
เฮ้ยโอ้ทำไม
เฮ้ยรีบทำให้จบ
โอเคทีนี้เราต้องการผมแม่มดกับหางหมาป่ะ
เรามีอยู่แล้วว่าเอ้ามึงอยู่ไหนบูม
นี่อยู่นี่
ไหนวะ
นี่ไงนี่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 
อ๋อ เราหายตัวโอ้เราหายตัว
กูรู้สึกโปร่งใส
ไอ้บุ้มบุ้มกูได้ของครบแล้วไปวิ่ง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  วิ่ง
go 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 เหี้ยพี่ก็โอ้ยนี่ไงผสมเข้าไป
นี่จุ่มเลย คุณรู้สึกปกติ นี่แล้วก็เสียบหน้า อย่านะ มึงเลิกนี่วิ่งมาอย่างเงี้ย ลองไปดูไหมเผื่อมีน้ำยาอะไรให้เราอีก เออ
คุณรู้สึกแปลกๆ เฮ้ยพี่อยู่ไหนอะ
มึง นี่กูอยู่นี่
เฮ้ยเมื่อกูกลายเป็นฆาตกรสุดโฉด
ไอ้เหี้ยหน้าเป็นผี
กลายเป็นผีสุดโฉดไปละพี่
โอ้เราไปเลยเราไปเลยเราเป็นผีไม่กลัว
ไปเลยเราเป็นพวกเดียวกับมันแล้วเว้ยเราเป็นพวกเดียวกับมัน
ใช่ใช่ อยู่ไหนนี่
กูอยู่หลังมึงเนี่ย
เอามึงไปหาดิหาเส้นผมไป
เสียงที่อะไรวะ
โว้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  เชี่ย เอามาเป็นตัวเลยเชี่ย
โอเคเพราะเรามีดอกไม้วีเราเลยไม่ตายเว้ยเพื่อนเพราะเรามีดอกไม้เว้ย
โอเค บูบูเปิดประตูให้กูหน่อย
กูเปิดได้ประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
เออมีมึงคนเดียวที่เปิดได้เว้ย
เราต้องมีดอกไม้เว้ยพี่ถ้าไม่มีดอกไม้เราโคตรเหี้ยเลยต้องมีดอกไม้เว้ย
ก็ เออ ไม่งั้นเราไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไปยังไวเลย
เราไปแน่ถ้าเราไม่มีดอกไม้อะที่เรายังรอดเพราะเรามีดอกไม้เว้ย แม่มดเหรอฮะกูนี่แหละ กูพ่อมด <laughs> กูพ่อมดเว้ยกูแกนดาฟนี่ไง
<laughs> มันก็อาจจะกดไปสองเท่าเลยนะกูว่า
เผาเลยลูกพ่อแล้วก็มันจะลอยขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
แทงมันเข้าไปโอ้ย ปล่อยพลังเดี๋ยวกูแทงให้พี่ แทงอีก <laughs> แทงไปอีก
เจ็บแบบต่อเนื่อง
เจ็บแบบสุดๆเจ็บมากๆเจ็บเกินไป
โอ้มันเอาดอกกุหลาบกูไปแล้ว
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมาของมึงอีกอันหนึ่งปะ โอ้มันไม่เอามันไปรอบเดียว
โอ้ มันได้เป็นหนึ่งพี่ไปหาดอกกุหลาบ
กูใส่ให้
นี่ไงแล้วก็เสียบมันเข้าไปอีกเสียบมันเข้าไปฮี ฮี แล้วก็ดึงมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็เสียบมันเข้าไปอีก เป็นยังไงล่ะทีนี้
เว้
โอ้
ย
โอ้โอ้มันเอาของกูไปแล้วไปรีบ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 ไป ว่ามันแทบจะโกรธจนแบบเบ้าตาทะลุนแล้วล่ะ
เฮ้ยไฟฉายกูพัง
ฮะ
ไฟฉายกูพังไปแล้วบูม
กระพริบเหรอ
ไม่มันไม่ติดเลย
ติดอยู่
มันคุมมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ โว้โว้โว้
ไอ้ ไอ้ก่อนนี่อะไรไอ้อยู่ๆก็จะมาเข้ามาอย่างงี้เลยอ่ะ
ผมเป็นหนูผมรู้สึกกระปรก
เจ็ด พี่
จี๊ด
ที่สามต่อเลยพี่ไอ้อยู่ๆจะมาก็มาเลยอ่ะโคตรเหี้ยเลยไม่เป็นเสียงไม่มีอะไรเลย
เออมันวับเข้าตัวมึงเลยเว้ยเมื่อกี้เหมือนโดนของอ่ะ เออมึงต้องกระโดดขึ้นแท่นนี่ปะ เจจีด
ใจ ไอพี่
เนี่ยโอ้มา แม่งเอ้ยไอ้กูบักเลย กูตกใจกูบักเลย ไอ้เหี้ย ออกไม่ได้แล้วสิ้นหวัง ไอ้เหี้ยรอวันตายอย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ยก่อนเหี้ยอะไร
มันจบแล้ว หนูจัดมันจบแล้ว
ไอ้พี่นี่กูขี่หัวมาครับมึงนะ
แล้วผีไม่มาหลอกกูเลยนะ ไม่มาแล้วปล่อยกูไว้อย่างนี้เลย
มันเป็นเวทมนต์ขังแกมันจะตายโอเคพี่ตี้ก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการดูเทีวีแล้วก็เกมแปซิฟี่แปซิไฟของเราจบเหี้ยมากๆเลย จบแบบกลัวโดนผีหลอกตกรูตายเลย กลัวขนาดนั้นเลยพี่กลัวแบบได้รู้เลยเพื่อน บ้า
กูไปไหนไม่ได้เลย
โอ้ ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเกมมันก็นะมันเพิ่งอัปเดตมาวันนี้นะที่เราลงกันนะ
ใช่
ก็ตอนที่เราเล่นกันมันก็เพิ่งมานะเราก็เลยมาเล่นเลยก็ไม่อยากจะเชื่อมันจะมีบั๊กตรงนี้นะทีถ้าไม่มีบั๊กเราก็คงจะสานต่อเลยไม่ผีก็คงจะโดนอะไรหลอกไปแล้วนะตอนนี้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยแล้วก็เลยต้องตัดจบไปเลยแล้วกันอย่างน้อยวันนี้นี่กูได้โดนผีหลอกแล้วล่ะพี่นะโอเคแล้วเราทำได้ดีแล้วเพื่อนทุเรศที่สุดในโลกเลยเฮ้ยเราจะเอาเบเกตมาเพื่อแก้มือไหม แล้วก็ฆ่าผีไงพี่แต่วัน่นี้เรากล้ามใหญ่เลยพี่ไม่ต้องห่วงเรากล้ามใหญ่มากๆไม่มีใครมาด่าแล้วเลยพี่ว่าซีซั่นมันกลัวผี
เออ ใช เออ ใช่วันนี้เราไม่ได้กลัวเลยเกือบชนะแล้วอีกนิดเดียวเองเมื่อกี้
ไม่มีทาง ใช่เราเกือบชนะแล้วด้วยถ้าไม่ตกรูซะก่อนนะพี่นะ <laughs> ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะใครบ่าบุมและพี่ที่ต้องขอขอบคุณขอบใจกับแต่กินนะจุดๆนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นก็สามารถดูได้ในรายการ opz TV หรือ channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
ไป
เฮ้ยพี่
อะไร
มึงเห็นตรงที่มึงบักป่ะ
เออ
มันมีทางลับใต้ดินด้วยพี่
เฮ้ย
ไปทางลับของหนูที่เข้ามาได้คนเดียว
ทางใหม่เลยเออ
ไปทางใหม่ทางลับใต้ดินเฮ้ย โคตรทางลับ เนียน
ลงไปมีอะไรไหม
เว้ย หนูพวกนี้มาสำรวจแล้วไปเลยเอาตกลงไปในรู เรียบร้อยไปกูลงบักมาแล้วมันเป็นบักของหนูพี่มันเป็นบักของหนูเหมือนกันพี่
โอ้
ไอ้ไงโทมาฮอกลงมาเลยโฮอินวันนะกูเหมือนลูกกอล์ฟที่อยู่ในรู